สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Rev and Ride ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับยานยนต์และเทคโนโลยีล้ำสมัยจากทั่วโลก และในวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทย เครื่องบินขับไล่ไทยรุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก ที่สะท้อนถึงการพัฒนาศักยภาพด้านอุตสาหกรรมการบินและอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศที่ก้าวล้ำอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงเครื่องบินขับไล่ไทย สองพันยี่สิบหก สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือการออกแบบตัวเครื่องที่ทันสมัย ผิวตัวถังได้รับการเคลือบด้วยวัสดุพิเศษที่ช่วยลดการสะท้อนเรดาร์ หรือที่เราเรียกกันว่า stealth technology รูปทรงเพรียวบางแต่แฝงไปด้วยพลัง ถูกออกแบบตามหลักพลศาสตร์ขั้นสูงเพื่อให้เกิดแรงต้านอากาศน้อยที่สุด การจัดวางปีกและแพนหางแบบ V-tail ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเป็นการบินต่ำเพื่อหลบหลีกเรดาร์หรือการทำท่าการบินเชิงยุทธวิธีที่ซับซ้อน เครื่องยนต์เจ็ตรุ่นใหม่ที่ติดตั้งในเครื่องบินขับไล่ไทย สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเพราะให้แรงขับที่ทรงพลังและสามารถเร่งทะยานขึ้นสู่ความเร็วเหนือเสียงได้อย่างราบรื่น ความสามารถในการบินที่ความเร็วเหนือแมค สองจุดสอง โดยไม่ต้องใช้ Afterburner เป็นสิ่งที่ทำให้เครื่องบินประหยัดเชื้อเพลิงและลดการถูกตรวจจับจากความร้อน ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในสนามรบยุคใหม่ ระบบควบคุมเครื่องยนต์ยังทำงานควบคู่กับระบบควบคุมการบินอิเล็กทรอนิกส์แบบ Fly-by-Wire ที่มีความแม่นยำสูงทำให้นักบินสามารถบังคับเครื่องได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาวะกดดัน ภายในคอกพิทได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อรองรับการใช้งานของนักบินในทุกสถานการณ์ แผงควบคุมเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใช้จอสัมผัสขนาดใหญ่ที่สามารถปรับแต่งการแสดงผลได้ตามภารกิจ ระบบ เอช ยู ดี หรือ Head Up Display ให้ข้อมูลสำคัญโดยตรงต่อสายตานักบิน ขณะที่ Helmet Mount Display ยังช่วยให้นักบินสามารถเล็งอาวุธได้เพียงแค่หันศีรษะไปที่เป้าหมาย ถือเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีและความสะดวกสบายที่ออกแบบเพื่อการรบจริง เรื่องระบบอาวุธเครื่องบินขับไล่ไทย สองพันยี่สิบหก สามารถติดตั้งได้หลากหลาย ตั้งแต่ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่มีความแม่นยำสูง ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นที่มีพิสัยทำการไกล ระเบิดนำวิถีเลเซอร์ปืนกลอากาศ และอาวุธ smart bomb รุ่นใหม่การควบคุมทั้งหมดทำงานร่วมกับเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นล่าสุดที่สามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกันแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย นอกจากนี้ระบบเรดาร์ยังสามารถเชื่อมโยงกับข้อมูลจากศูนย์ควบคุมภาคพื้นเพื่อเพิ่มความแม่นยำในการโจมตี ในด้านการป้องกันเครื่องบินรุ่นนี้ไม่ได้เพียงแค่เน้นการโจมตี แต่ยังมีระบบป้องกันขั้นสูงเพื่อรักษาความอยู่รอดในสนามรบ ไม่ว่าจะเป็นระบบต้านทานการล็อกเป้าด้วยคลื่นเรดาร์ ระบบปล่อย flare และ chaff เพื่อหลบหลีกขีปนาวุธนำวิถี และระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณศัตรูได้ทันทีเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้กับนักบินและทำให้ภารกิจสำเร็จลุล่วง สมรรถนะโดยรวมถือว่าน่าทึ่งเครื่องบินสามารถบินได้ในระยะหลายพันกิโลเมตรต่อเที่ยวบิน และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศเพื่อขยายพิสัยการบินให้ไกลยิ่งขึ้น ความคล่องตัวสูงทำให้เหมาะสำหรับการต่อสู้ระยะประชิด ขณะเดียวกันก็ยังสามารถทำภารกิจโจมตีเชิงลึกหรือการลาดตระเวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้เครื่องบินยังถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับโดรนสอดแนมและโดรนโจมตีได้ เพื่อเพิ่มศักยภาพการรบแบบเครือข่าย สิ่งที่ทำให้เครื่องบินขับไล่ไทย สองพันยี่สิบหก แตกต่างคือการผสมผสานเทคโนโลยีระดับโลกเข้ากับความสามารถในการผลิตภายในประเทศ วิศวกรไทยมีบทบาทสำคัญในการออกแบบ การผลิตชิ้นส่วน และการบูรณาการระบบอาวุธ ซึ่งถือเป็นการลดการพึ่งพาต่างชาติและยกระดับอุตสาหกรรมการบินไทยไปอีกขั้น นอกจากนี้การออกแบบยังให้ความสำคัญกับนักบินมากขึ้นกว่าเดิม ระบบสนับสนุนการหายใจระบบควบคุมแรงดันและชุดนักบินที่ทันสมัยช่วยให้นักบินสามารถปฏิบัติการที่ความเร็วและระดับความสูงสูงสุดได้อย่างปลอดภัย ระบบ เอ ไอ ยังถูกนำมาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์ บอกตำแหน่งภัยคุกคามและเสนอทางเลือกการปฏิบัติให้แก่นักบินในเสี้ยววินาที ด้านความสำคัญทางยุทธศาสตร์การที่ประเทศไทยมีเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกับประเทศมหาอำนาจทางทหารทำให้เสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันประเทศได้อย่างมาก ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันน่านฟ้าไทย แต่ยังช่วยสร้างสมดุลทางอำนาจในภูมิภาค และทำให้ประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่น่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้นในเวทีความมั่นคงระหว่างประเทศ ท้ายที่สุด เครื่องบินขับไล่ไทยปี สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของชาติ แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยีและศักยภาพของประเทศ เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าประเทศไทยสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้หากมีความตั้งใจและการสนับสนุนที่เหมาะสม และนี่ก็คือรีวิวฉบับเต็มของเครื่องบินขับไล่ไทยปี สองพันยี่สิบหก หากเพื่อนๆชื่นชอบการรีวิวเชิงลึกแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Rev and Ride เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปถัดไปขอบคุณครับ คุณอยากให้ผมทำ description บวก keyword บวก แฮชแท็ก บวก top สิบ title บวก แท็กภาษาไทยสำหรับวิดีโอนี้ต่อเลยไหมครับ